เอาละครับผมอยู่กับช่อง RUKX 311 กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ไม่ได้มาโชว์โค้ดหรอกแต่จะบอกว่า ได้ intro แล้ววู้ฮู้ นี่ไง intro นี่ intro เข้าไปเลยตรงนี้ มีแค่4 วินะครับดูไป นี่ intro ใหม่ นี่เป็นไง intro ครับ มีแค่นี้แหละ intro อ่ะ <coughs> แต่ซูมก่อน แล้วซูมได้ไงอ่ะซูมไงนะ นี่ ของเขียนนี่พอ โอเคเสร็จแค่นี้แหละ intro นี่ไงแล้วกดโหลดไปเลย โอเคเดี๋ยวรอก่อน เสร็จแล้ว ปึ๊บไปเลยเสร็จแล้ว มันยังไม่มีช่างนะครับกดเลย มันจะปิดไง จึ๊บ เอาแบบนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บออก โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงไปเพิ่มวิก่อน ไปเพิ่มวิดีกว่า ทุกคน เอาอะไร แค่นี้พอ7 วิ ชึบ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 โอเค ไอเขียนตรงนี้ด้วย จึ๊บไอตรงไหนวะที่เขียน จึ๊บไหนลองดิ ได้ยัง พอได้อยู่ แต่ไปเพิ่มเพลงก่อน เพลง อึ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ ไหนลองสิ เฮ้ยเอาว่าชิด เค ได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วตัวอักษรมาครบไหม ตัดไป จึ๊บ ทำไมหายไปเร็วจัง อันนี้คนอื่นทำให้นะครับ อันนี้ คือประกวด intro นะ ผมก็ไม่รู้ใครให้มา ไม่กูทำเองดีกว่าลืมไป โอเคชอบเลย แป๊บนึงไปเอาตัวอักษรเพิ่มก่อน ตรงไหนวะนี่ไงข้อมูล เพิ่ม ขึ้น เล่นเลย เอาเพลงอ่ะ เดี๋ยวไปเพิ่มเพลงก่อนนะ เพลง อ่ะ ดูดิ ได้ยัง ก็พอได้อยู่แต่ เพิ่มอีกนิด ได้อยู่ โอเคครบ7วิไหม ดู7วิ อันเนี้ย ไม่รู้ ออกปุ๊บกี่วิอันนี้อ้าวใช่มันเด็ด6.7โอเค7วิ7วิโอเค7 7วิทุกอย่างเลยอันนี้7วิยัง เพลง ครบ7วิเดี๋ยวมั้ง ไม่รู้ ไปเพิ่มตัวอักษรอีกโอเคอักษร7วิยังดูก่อน ตัวอักษรนี่ข้อความ ก็ได้แหละ โอเค ก็ได้อยู่ โหลดไปเลย มันโหลดเร็ว ฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวเรา รีบเร็วรีบเร็ว เสร็จ สำเร็จ7 วิโอเค แล้วโพสต์ลง YouTube เลย นะครับ ใครได้ดูคลิปนี้นะครับ นะโอเคนะ ใครได้ดูคลิปนี้ ไปดูจากสอนคนอื่น ช่องคนอื่นได้เลย นี่ ช่องพี่คนนี้เลย เนี่ย เอาไม่ใช่ขอโทษทีผิด เชื่อแล้ว คนนี้ คนพวกเนี้ยเนี่ยนี่ไง
โอเคตอนแรกเอ้ย พูดผิดนะตอนแรกมันจะเป็นสีดำๆอย่างนี้ใช่ปะโอเคต่อไปเราก็กดประกบ
เนี่ยช่องเนี้ย
กดสว่างขึ้นครับผม
ฝาก ตามด้วย
นี่ครับ
อัดตาม
เป็นไง หายหมดแล้วโอเคต่อไปก็ย่อมันเล็กลงนะมันจะได้เหมือน intro เนาะ
โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายคน